ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงใหญ่มีคุณปู่ชื่อว่าลุงสมชายผู้เป็นทหารผ่านศึกในสงครามโลกครั้งที่สองลุงสมชายเป็นที่เคารพรักของทุกคนในหมู่บ้านทุกครั้งที่ใครมาเยี่ยมบ้านเขาจะเล่าเรื่องราวในสนามรบให้ฟังพร้อมกับยิ้มเล็กๆที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ หนึ่งในเรื่องราวที่น่าประทับใจที่สุดคือวันที่เขาและเพื่อนร่วมรบช่วยชีวิตชาวบ้านจากเขตสงครามได้สำเร็จแม้ว่าจะต้องเสี่ยงชีวิตทุกครั้งที่เล่าเรื่องนี้ลุงสมชายจะเตือนทุกคนถึงคุณค่าของความเสียสละและความกล้าหาญเขามักจะพูดว่าทหารไม่ได้รบเพื่อชนะแต่รบเพื่อให้ทุกคนได้อยู่ในโลกที่สงบสุขในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนของทุกปีชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่ศาลากลางหมู่บ้านเพื่อจัดพิธีรำลึกถึงทหารผ่านศึกทุกคนจะแสดงความขอบคุณต่อลุงสมชายและผู้ที่เสียสละเพื่อโลกใบนี้เด็กๆจะนำพวงมาลัยดอกไม้ไปวางหน้ารูปถ่ายของผู้กล้าที่ล่วงลับลุงสมชายจะยืนตรงยกมือทำความเคารพพร้อมน้ำตาที่ไหลด้วยความภาคภูมิใจ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติอันสงบเงียบมีชายคนหนึ่งชื่อสมชายเขาเป็นคนที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพนับถือเพราะเขาเป็นทหารผ่านศึกที่เคยต่อสู้ในสงครามเพื่อปกป้องชีวิตของผู้อื่นแม้ว่าเขาจะผ่านช่วงเวลาอันโหดร้ายมาแล้วแต่เขากลับไม่เคยเล่าถึงสงครามด้วยความโกรธแค้นตรงกันข้ามเขามักจะเล่าถึงมันด้วยความสุขุมและความภาคภูมิใจ วันหนึ่งสมชายเล่าเรื่องให้เด็กๆและชาวบ้านฟังเขาบอกว่าครั้งหนึ่งเขาและเพื่อนร่วมทีมได้รับคำสั่งให้ไปช่วยเหลือชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ติดอยู่ในเขตสงครามพื้นที่เต็มไปด้วยกับระเบิดและการยิงต่อสู้อย่างหนักหน่วงทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่สมชายและเพื่อนๆของเขาไม่เคยลังเลพวกเขารู้ดีว่านี่คือหน้าที่ที่ต้องทำเมื่อไปถึงหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงระเบิดและความหวาดกลัวสมชายพบกับชาวบ้านที่ซ่อนตัวในบ้านเก่าๆสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัวสมชายและทีมของเขารีบวางแผนเพื่อพาทุกคนออกจากพื้นที่อันตรายท่ามกลางเสียงปืนและความตึงเครียดพวกเขาช่วยเด็กเล็กๆและคนแก่ขึ้นรถบรรทุกและพาออกไปยังที่ปลอดภัย สมชายจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่เขาต้องวิ่งไปช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้องไห้อยู่กลางสนามเขาไม่สนใจเสียงปืนหรือความเจ็บปวดจากเศษระเบิดที่โดนตัวเขาความรู้สึกเดียวที่เขามีในตอนนั้นคือเขาต้องช่วยชีวิตเธอเมื่อทุกคนปลอดภัยแล้วเขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความหนักอึ้งในใจ เขาบอกกับทุกคนในวันนั้นว่าความหมายของการเสียสละไม่ได้อยู่ที่เราต้องสูญเสียอะไรไป แต่มันคือความสุขที่เราได้เห็นว่าความเสียสละนั้นช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับผู้อื่นได้บ้างคำพูดของสมชายยังคงก้องอยู่ในใจของทุกคนและเรื่องราวของเขาเป็นเครื่องเตือนใจถึงความกล้าหาญและคุณค่าของการเสียสละที่แท้จริง ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาและป่าปามที่เงียบสงบมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับชายคนหนึ่งชื่อสมชายเขาเป็นคนที่ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักในฐานะผู้มีหัวใจที่กล้าหาญและไม่เคยหวาดกลัวต่อความยากลำบากหรืออันตรายใดๆสมชายไม่ได้เป็นทหารหรือบุคคลสำคัญเขาเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตาต่อผู้อื่น ในวันที่ฝนตกหนักจนแม่น้ำล้นทะลักเกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรงที่หมู่บ้านชาวบ้านทุกคนต่างรีบวิ่งหนีขึ้นไปยังที่สูงเพื่อหาที่หลบภัยแต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังเล็กๆริมแม่น้ำทำให้สมชายหยุดชะงักเขามองไปที่กระแสน้ำเชี่ยวกรากและรู้ว่ามีครอบครัวหนึ่งติดอยู่ในบ้านโดยไม่สามารถออกมาได้ แม้จะไม่มีใครกล้าเสี่ยงสมชายกลับตัดสินใจรีบลงไปที่ริมแม่น้ำพร้อมกับเชือกเส้นหนึ่งเขามัดเชือกไว้ที่ตัวเองและเริ่มว่ายน้ำไปที่บ้านหลังนั้นท่ามกลางกระแสน้ำที่โหมกระหน่ำเขาต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจในการฝ่าความยากลำบากน้ำเย็นจนทำให้ร่างกายชาแต่สมชายไม่หยุดจนกระทั่งเขาไปถึงและช่วยพาครอบครัวนั้นออกมาได้ทีละคน เมื่อทุกคนปลอดภัยสมชายได้รับคำชมเชยจากชาวบ้านแต่เขาเพียงยิ้มและพูดว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายความว่าเราไม่กลัวแต่มันคือการที่เรายอมเผชิญหน้ากับความกลัวเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นคำพูดของเขาทำให้ทุกคนตระหนักถึงความหมายที่แท้จริงของความกล้าหาญในอีกหลายปีต่อมาเรื่องราวของสมชายยังคงถูกเล่าขานต่อไปในหมู่บ้านเด็กๆมักจะถามผู้ใหญ่ว่าทำไมลุงสมชายถึงกล้าขนาดนั้นและคำตอบที่ได้คือเพราะหัวใจของเขาไม่มีเงื่อนไขสมชายทำทุกอย่างด้วยความรักและความห่วงใยไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อผู้อื่นเรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจที่ช่วยปลูกฝังความกล้าหาญให้กับทุกคนในหมู่บ้าน สงครามเป็นสิ่งที่มนุษยชาติพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดแต่ในขณะเดียวกันสงครามก็เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สอนบทเรียนสำคัญหลายประการหนึ่งในเรื่องราวที่ชัดเจนคือเรื่องของลุงสมชายชายชราที่เคยผ่านประสบการณ์ในสนามรบและกลับมาพร้อมกับบทเรียนที่เต็มไปด้วยคุณค่าลุงสมชายมักจะเล่าเรื่องราวให้เด็กๆในหมู่บ้านฟังเขาเล่าว่าในช่วงเวลาสงครามทุกคนในกองทัพต้องเผชิญกับความกลัวความเหนื่อยล้าและความไม่แน่นอนในอนาคตแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายืนหยัดได้คือความสามัคคีและการช่วยเหลือกันไม่มีใครในสนามรบต่อสู้เพียงเพื่อตัวเองทุกคนต่อสู้เพื่อเพื่อนเพื่อครอบครัวและเพื่อประเทศชาติ เขาเล่าถึงเพื่อนทหารคนหนึ่งที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพาเพื่อนร่วมทีมออกจากพื้นที่อันตรายแม้ว่าเขาจะรู้ว่าตัวเองอาจไม่รอดกลับมาการกระทำเช่นนี้ทำให้ลุงสมชายเรียนรู้ว่าความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ได้มาจากร่างกายที่แข็งแรงแต่มาจากจิตใจที่พร้อมจะเสียสละเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเมื่อสงครามสิ้นสุดลงลุงสมชายกลับมายังบ้านเกิดและเขาพยายามถ่ายทอดบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้เขาบอกว่าสงครามสอนให้เราเห็นถึงความเปราะบางของชีวิตและคุณค่าของความสงบสุขเขาย้ำว่าเราไม่ควรรอให้สงครามเกิดขึ้นอีกครั้งเพื่อที่จะเห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเขายังเล่าถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากความโลภความโกรธและการไม่เข้าใจกันในอดีตซึ่งนำไปสู่การสูญเสียที่ไม่อาจเรียกคืนได้บทเรียนจากสงครามไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราจำความโหดร้ายแต่เพื่อให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการให้อภัยการปรองดองและการสร้างโลกที่ดีกว่า เรื่องราวของลุงสมชายไม่ได้เป็นเพียงแค่ความทรงจำแต่มันกลายเป็นบทเรียนที่คนรุ่นหลังสามารถเรียนรู้และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้โลกของเราปราศจากความขัดแย้งและสงครามอีกต่อไป ในชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขมีเรื่องราวของลุงสมชายชายชราที่เคยเป็นทหารผ่านศึกผู้ได้รับความเคารพอย่างสูงจากคนในชุมชนไม่ใช่เพียงเพราะเขาเคยต่อสู้ในสงครามเพื่อปกป้องประเทศชาติแต่เพราะเขาเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่นและการเสียสละทุกครั้งที่มีงานสำคัญในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงหรืองานพิธีรำลึกผู้คนมักจะเชิญลุงสมชายมาเล่าเรื่องราวและแสดงความขอบคุณต่อเขาแต่ลุงสมชายกลับไม่เคยต้องการคำชมเชยเขามักจะกล่าวว่าสิ่งที่พวกเราทำไปไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงหรือเกียรติยศแต่เพื่ออนาคตที่ดีของคนรุ่นหลัง ชาวบ้านในชุมชนไม่เพียงแต่แสดงความเคารพต่อลุงสมชายผ่านคำพูดแต่พวกเขายังสนับสนุนเขาในหลายๆด้านเช่นในยามที่เขาเจ็บป่วยชาวบ้านจะช่วยกันดูแลและนำอาหารมาให้หรือในวันที่เขาต้องการความช่วยเหลือในงานซ่อมแซมบ้านคนในชุมชนก็พร้อมใจกันมาช่วยด้วยความเต็มใจการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่การตอบแทนความดีที่ลุงสมชายเคยทำแต่เป็นการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างคนในชุมชน เด็กๆในหมู่บ้านได้รับการปลูกฝังให้เคารพผู้ที่เคยเสียสละเพื่อส่วนรวมพวกเขามักจะมาหาลุงสมชายหลังเลิกเรียนเพื่อขอให้เขาเล่าประสบการณ์และสอนเรื่องคุณค่าของความกล้าหาญและการช่วยเหลือผู้อื่นลุงสมชายเชื่อว่าการเคารพและสนับสนุนกันเป็นรากฐานสำคัญของสังคมที่เข้มแข็ง แม้ลุงสมชายจะพูดเสมอว่าเขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่ทำหน้าที่ของตัวเองแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและชุมชนได้แสดงให้เห็นถึงพลังของการเคารพซึ่งกันและกันการสนับสนุนที่มาจากใจช่วยให้ทุกคนในชุมชนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวและเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกช่วงเวลาของชีวิตหลังจากเสียงปืนเงียบลงและสงครามสิ้นสุดลงความสงบที่กลับคืนมาไม่ได้หมายความว่าชีวิตของทุกคนจะกลับมาเหมือนเดิมสำหรับลุงสมชายผู้เป็นทหารผ่านศึกการกลับมาบ้านหลังสงครามเป็นเรื่องที่ทั้งเต็มไปด้วยความสุขและความท้าทายบ้านที่เขารู้จักเปลี่ยนแปลงไปผู้คนบางส่วนจากไปและร่องรอยของสงครามยังคงอยู่ในหัวใจและจิตใจของผู้ที่เคยสัมผัสกับมัน ลุงสมชายเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการกลับไปยังไร่เล็กๆของครอบครัวเขาต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบอีกครั้งหลังจากผ่านประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความเครียดและความสูญเสียเขายอมรับว่าการฟื้นฟูชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายความทรงจำจากสงครามยังคงติดอยู่ในหัวของเขาบางคืนเขาตื่นขึ้นมาเพราะฝันร้ายแต่เขาไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ทำลายความหวังของเขา สิ่งแรกที่ลุงสมชายทำคือการพูดคุยและแบ่งปันประสบการณ์ของเขากับเพื่อนบ้านเขาเชื่อว่าการพูดออกมาช่วยให้จิตใจของเขาเบาขึ้นและยังช่วยให้คนอื่นเข้าใจถึงความยากลำบากที่เขาผ่านมาได้มากขึ้นชาวบ้านต่างช่วยกันดูแลและให้กำลังใจเขาพวกเขาเชิญเขามาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมชุมชนเช่นการสอนเด็กๆเกี่ยวกับคุณค่าของสันติภาพและความเมตตานอกจากนั้นลุงสมชายยังเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ๆเพื่อเติมเต็มชีวิตเขาเรียนรู้การทำเกษตรกรรมแบบยั่งยืนและนำความรู้ไปแบ่งปันกับชาวบ้านเขาบอกว่าการปลูกต้นไม้และดูแลพืชผลทำให้เขารู้สึกเหมือนได้สร้างชีวิตใหม่จากดินที่ครั้งหนึ่งเคยเปื้อนเลือดเด็กๆในหมู่บ้านชื่นชมลุงสมชายในฐานะฮีโร่ที่ไม่เพียงแต่ต่อสู้ในสงครามแต่ยังต่อสู้เพื่อฟื้นฟูตัวเองและชุมชนหลังสงครามด้วยเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและความหวังที่แสดงให้เห็นว่าถึงแม้สงครามจะนำพาความสูญเสียมามากมายแต่ความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูและเริ่มต้นใหม่สามารถนำพาความสงบสุขกลับคืนมาได้ในที่สุดในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติอันงดงามมีเรื่องเล่าขานถึงความสามัคคีของชุมชนที่ช่วยกันฟื้นฟูและสร้างชีวิตใหม่หลังเหตุการณ์ที่เลวร้ายวันหนึ่งหมู่บ้านแห่งนี้เผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่เมื่อพายุใหญ่พัดถล่มทำให้บ้านเรือนเสียหายและไรนาถูกทำลายชาวบ้านทุกคนต่างตกอยู่ในความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง ในช่วงเวลาที่ท้าทายเช่นนี้ลุงสมชายชายชราผู้เคยผ่านสงครามและความยากลำบากมามากมายได้ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำในการรวมพลังของชุมชนเขากล่าวว่าเราทุกคนต้องร่วมมือกันไม่มีใครควรต่อสู้กับปัญหานี้เพียงลำพังคำพูดของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวบ้านเริ่มลงมือช่วยเหลือกัน ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันมาที่ศาลากลางหมู่บ้านเพื่อประชุมและวางแผนการฟื้นฟูพวกเขาแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนบางคนช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนที่พังบางคนดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งรับหน้าที่ปลูกพืชผลใหม่ในพื้นที่ที่ถูกทำลายแม้จะเหน็ดเหนื่อยและเผชิญกับความยากลำบากแต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อเด็กๆในหมู่บ้านก็มีส่วนร่วมด้วยพวกเขาช่วยพาผู้สูงอายุไปยังที่พักชั่วคราวและแจกจ่ายอาหารที่ผู้ใหญ่เตรียมไว้เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเด็กๆช่วยเติมพลังใจให้กับผู้ใหญ่ทุกคนทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวังที่กลับคืนมา ในที่สุดด้วยความสามัคคีและความร่วมแรงร่วมใจหมู่บ้านก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งบ้านเรือนถูกซ่อมแซมพื้นที่เกษตรกลับมาอุดมสมบูรณ์และความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในชุมชนก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทุกคนตระหนักว่าการรวมพลังกันไม่เพียงแค่ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ยังสร้างความเข้มแข็งและความเชื่อมั่นในหัวใจของทุกคน เรื่องราวของหมู่บ้านนี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้คนรุ่นหลังเห็นว่าไม่ว่าจะเผชิญกับปัญหาใดหากเราร่วมมือกันด้วยความรักและความหวังเราก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคและสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและธรรมชาติอันเงียบสงบมีเรื่องราวของชายชราคนหนึ่งชื่อสมชายเขาเป็นที่เคารพรักของคนในหมู่บ้านเพราะความเมตตาและความกล้าหาญที่เขาแสดงออกมาตลอดชีวิตสมชายเคยเป็นทหารที่สู้รบในสงครามแต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่จดจำไม่ได้มาจากชัยชนะในสนามรบแต่เป็นเรื่องราวและบทเรียนที่เขาเลือกจะถ่ายทอดให้คนรุ่นหลัง ทุกบ่ายวันอาทิตย์เด็กๆในหมู่บ้านจะมารวมตัวกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางลานหมู่บ้านเพื่อฟังสมชายเล่าเรื่องราวจากประสบการณ์ชีวิตของเขาเขามักจะเริ่มด้วยคำถามง่ายๆเช่นพวกหนูรู้ไหมว่าความกล้าหมายถึงอะไรหรือการเสียสละสำคัญอย่างไรในชีวิตเรา จากนั้นเขาจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เขาเคยเผชิญเช่นการช่วยชีวิตเพื่อนร่วมทีมในสงครามหรือการยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากสมชายมักจะบอกเด็กๆว่าชีวิตคนเราเหมือนกับการปลูกต้นไม้เราต้องอดทนและดูแลมันอย่างดีแม้ว่าบางครั้งฝนจะไม่ตกหรือแดดจะร้อนแรงแต่ถ้าเรายังคงดูแลด้วยความมุ่งมั่นต้นไม้ก็จะเติบโตและให้ร่มเงากับคนรุ่นต่อไปเด็กๆฟังคำพูดเหล่านี้ด้วยดวงตาเป็นประกายและหลายคนบอกว่าพวกเขาอยากโตขึ้นมาเป็นคนดีเหมือนลุงสมชาย นอกจากการเล่าเรื่องสมชายยังสอนให้เด็กๆทำกิจกรรมเพื่อชุมชนเช่นการปลูกต้นไม้การช่วยเหลือผู้สูงอายุหรือการทำความสะอาดลานหมู่บ้านเขาเชื่อว่าแรงบันดาลใจไม่ได้เกิดจากคำพูดเพียงอย่างเดียวแต่ต้องมาพร้อมกับการลงมือทำเมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวของสมชายไม่เพียงแค่เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆในหมู่บ้านเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นแบบอย่างให้กับผู้ใหญ่ด้วยทุกคนตระหนักว่าการเป็นแรงบันดาลใจเพื่อคนรุ่นหลังนั้นเริ่มต้นได้ง่ายๆจากการทำสิ่งดีๆให้เห็นในวันนี้และสิ่งเหล่านี้จะสืบทอดต่อไปในอนาคตในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทั้งในด้านวัฒนธรรมความเชื่อและวิถีชีวิตมีสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนาร่วมกันนั่นคือสันติภาพแต่สันติภาพไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองมันคือผลลัพธ์ของความพยายามความอดทนและความเข้าใจที่ต้องปลูกฝังและสร้างขึ้นในใจของทุกคน สมชายชายชราผู้เคยผ่านสงครามครั้งใหญ่เคยพูดกับชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆของเขาว่าไม่มีชัยชนะใดในสงครามที่แท้จริงเพราะทุกฝ่ายต่างสูญเสียแต่สิ่งที่เราควรต่อสู้คือการรักษาความสงบสุขคำพูดนี้มาจากประสบการณ์ที่ลึกซึ้งของเขาซึ่งทำให้คนในชุมชนเริ่มมองเห็นคุณค่าของสันติภาพมากขึ้นหลังจากสงครามสิ้นสุดลงสมชายใช้เวลาที่เหลือในชีวิตของเขาเพื่อส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเขาเริ่มต้นด้วยการสอนเด็กในหมู่บ้านเกี่ยวกับความสำคัญของความเมตตาและการให้อภัยเขามักจะบอกว่าความโกรธและความเกลียดชังเป็นเหมือนไฟที่เผาทำลายทุกสิ่งแต่ความรักและการเข้าใจคือฝนที่ช่วยดับไฟนั้นสมชายยังเป็นผู้นำในกิจกรรมที่สร้างความสมานฉันท์ในชุมชนเช่นการจัดการประชุมเพื่อพูดคุยและแก้ปัญหาร่วมกันโดยไม่ใช้ความรุนแรงหรือการจัดงานวัฒนธรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนที่มีความแตกต่างกัน วันหนึ่งเมื่อเด็กคนหนึ่งถามสมชายว่าลุงสมชายคิดว่าโลกจะมีสันติภาพได้จริงหรือเปล่าสมชายยิ้มและตอบว่าสันติภาพเริ่มต้นที่หัวใจของเราหากเราสามารถสร้างความสงบในตัวเองและส่งต่อไปยังคนรอบข้างโลกนี้ก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงแม้สมชายจะจากไปแต่คำพูดและการกระทำของเขายังคงก้องอยู่ในใจของคนในหมู่บ้านทุกคนเชื่อมั่นว่าสันติภาพคือเป้าหมายสูงสุดที่ควรค่าแก่การต่อสู้แต่การต่อสู้นั้นไม่ใช่การใช้กำลังหากเป็นการร่วมมือกันสร้างความเข้าใจและความรักที่แท้จริงในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบมีชายชราผู้หนึ่งชื่อลุงเกื้อที่เป็นที่รู้จักในหมู่บ้านทุกคนไม่เพียงเพราะอายุที่มากแล้วแต่ยังเป็นเพราะเขามีเรื่องราวมากมายที่เขาเคยผ่านเข้ามาในชีวิตเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้ถูกเขาเก็บไว้คนเดียวแต่ลุงเกื้อเลือกที่จะส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังเพื่อให้พวกเขาได้รับรู้ถึงความหมายของชีวิตที่แท้จริงทุกบ่ายวันเสาร์หลังจากที่เสร็จจากการทำงานในไร่ลุงเกื้อจะนั่งที่ม้านั่งไม้ใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านของเขาและรอให้เด็กๆในหมู่บ้านมารวมตัวกันเพื่อฟังเรื่องเล่าของเขาลุงเกื้อเล่าเรื่องราวตั้งแต่วัยเยาว์ของเขาการเติบโตในช่วงสงครามการสูญเสียที่เขาต้องเผชิญและการเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างๆที่ทำให้เขาเป็นคนในวันนี้บางครั้งลุงเกื้อเล่าถึงการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในช่วงสงครามบางครั้งเขาก็เล่าเรื่องราวของความรักที่เกิดขึ้นในท่ามกลางความทุกข์ยากแต่ไม่ว่าเรื่องราวจะหนักหนาหรือเศร้าเพียงใดลุงเกื้อก็สอนเด็กๆเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นบทเรียนเราต้องเรียนรู้จากมันและใช้มันเพื่อเติบโต เด็กๆฟังด้วยความสนใจและตื่นเต้นเพราะพวกเขาไม่เพียงแค่ได้รับรู้เรื่องราวที่สนุกสนานแต่ยังได้รับคำสอนที่มีค่าเกี่ยวกับชีวิตและความเสียสละการส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านยังคงอยู่แต่ยังช่วยสร้างความเข้าใจและความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคนรุ่นก่อนและรุ่นหลังเมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวของลุงเกื้อได้ถูกเล่าขานต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นและเด็กๆที่เคยฟังเรื่องราวของเขาก็เติบโตขึ้นและเริ่มส่งต่อบทเรียนที่ได้รับให้แก่คนรุ่นต่อไปการส่งต่อเรื่องราวจึงกลายเป็นการรักษาคุณค่าของประสบการณ์ชีวิตและสร้างความต่อเนื่องในการเรียนรู้จากอดีตสู่อนาคตในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางภูเขาและทุ่งหญ้ากว้างมีชายชราผู้หนึ่งชื่อลุงปัญญาผู้ที่มีความทรงจำมากมายจากการใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่ผ่านมาลุงปัญญาเป็นผู้ที่คนในหมู่บ้านเคารพรักเพราะเขามักจะเล่าเรื่องราวต่างๆที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่มีคุณค่าให้กับทุกคนฟังโดยเฉพาะกับเด็กๆที่มักจะมานั่งฟังเขาที่ศาลากลางหมู่บ้านในทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ ลุงปัญญามักจะพูดเสมอว่าความทรงจำเป็นเหมือนสมบัติที่ไม่มีวันหมดสิ้นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราและไม่สามารถถูกขโมยได้ เขามักจะเล่าถึงวันเวลาที่ผ่านมาในวัยเยาว์ที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้การทำงานหนักและการเอาชนะความยากลำบากทุกเรื่องราวที่เขาเล่านั้นไม่ได้มีเพียงแค่ความสนุกสนานแต่ยังเต็มไปด้วยบทเรียนชีวิตที่เขาได้รับจากประสบการณ์ต่างๆเขาเล่าถึงการสร้างบ้านไม้หลังแรกที่ต้องทำด้วยมือเปล่าในช่วงที่ทุกคนในหมู่บ้านลำบากกันหมดหรือการทำไร่ทำสวนในตอนที่สิ่งของไม่เพียงพอและการเสียสละเพื่อช่วยเหลือเพื่อนบ้านในยามที่มีภัยพิบัติเขาเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความทรงจำที่มีคุณค่าเพราะมันสอนให้คนรู้จักความอดทนความรักในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์ในชุมชน เมื่อเด็กๆในหมู่บ้านฟังเรื่องเรื่องของลุงปัญญาพวกเขาก็เริ่มตระหนักถึงคุณค่าของความทรงจำเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและความเสียสละที่ลุงปัญญามอบให้กับชุมชนความทรงจำเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่บันทึกไว้ในใจของลุงปัญญาเท่านั้นแต่ยังเป็นมรดกที่เขาได้ส่งต่อให้แก่คนรุ่นหลังเพื่อให้พวกเขารู้จักการใช้ชีวิตด้วยคุณธรรมและคำนึงถึงคนรอบข้างเสมอ ในที่สุดลุงปัญญาก็ไม่เพียงแต่เป็นแค่ชายชราผู้หนึ่งในหมู่บ้านแต่เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการให้และการรักษาคุณค่าของความทรงจำที่ไม่สามารถถูกลืมหรือทิ้งไปได้ ดังนั้นความทรงจำอันทรงคุณค่าไม่ใช่แค่สิ่งที่เราฝากไว้ในใจตัวเอง แต่ยังเป็นมรดกที่เราส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไป เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตจากมัน ทุกเรื่องราวทุกประสบการณ์ที่เราผ่านมาจะเป็นแสงสว่างที่นำทางให้กับคนรุ่นหลังในการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าและเต็มไปด้วยความรักความเมตตาและความเสียสละขอให้เราทุกคนจงเก็บรักษาความทรงจำเหล่านี้ไว้ในใจและใช้มันเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์โลกที่ดีกว่าเพื่อคนรุ่นต่อไป